สวัสดีค่ะ นิชานะคะ ออนิชาธนภวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสอย่างถูกต้องกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะก็คือ Youth Restoring Cleanser นะคะ หยด Cleanser ลงมานะคะที่ฝ่ามือประมาณ หนึ่งเหรียญบาท ตีให้เกิดฟอง แล้วเราจะใช้ฟองสัมผัสกับผิวหน้า พยายามนะคะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการถูแรงแล้วก็ถูนานนะคะ เพราะว่าถูแรงเกินไป นานเกินไปอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ล้างน้ำออกให้สะอาดที่สุดตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัว Rejuvenation Serum นะคะ ซึ่งจะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรงเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ หยดนะคะเซรั่มหนึ่งปั๊มให้นวดในลักษณะยกผิวขึ้น ยกผิวขึ้นนะคะ นวดจนกว่าเนื้อเซรั่มจะซึมลงสู่ผิว step ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตัว Flawless Skin Brightener นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใส หยด Flawless นะคะ หนึ่งปั๊มเช่นกัน แล้วก็นะคะนวดลงไปที่ผิวหน้านะคะ ก็นวดจนกว่าเนื้อเซรั่มซึม ก็เป็นการจบขั้นตอนของการใช้ Flawless ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ถ้าเป็นตอนเช้านะคะ หลังจากเราใช้เซรั่มทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อมาก็คือ Daily Moisturizing Complex ซึ่งจะเป็นตัวบำรุงสำหรับตอนเช้านะคะ หยดหนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็แตะลงไปที่บริเวณข้างแก้มก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นผิวผสม T-zone จะมัน เราจะเน้นในบริเวณช่วงข้างแก้มนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นที่ข้างแก้ม หลังจากนั้นที่เหลือที่มือค่ะ ให้เรานะคะ ก็มาลูบบริเวณ T-zone ก็เป็นการจบขั้นตอนการดูแลผิวในช่วงเช้าค่ะ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ step การใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ล้างหน้าด้วย cleanser แล้วก็ใช้เซรั่มต่อด้วย Flawless แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ Advanced Night Repair ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในช่วงกลางคืนนะคะ ให้ใช้ภายนี้นะคะตักเนื้อครีม หลังจากนั้นนะคะให้เราแตะลงไป ห้า จุด แล้วก็นวด นวดจนกว่าเนื้อครีมจะซึมลงไปนะคะ ก็เป็นการจบขั้นตอนการดูแลผิวในช่วงกลางคืนค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นการใช้ผลิตภัณฑ์ในช่วงแรกนะคะ แนะนำว่าใน หนึ่ง สัปดาห์แรกนะคะ ให้ใช้เฉพาะตัวเซรั่มก่อนนะคะ เพื่อปรับสภาพผิวให้ผิวเราเซลล์ผิวของเราแข็งแรงก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ สัปดาห์ที่สอง เริ่มปรับมาใช้ตัว cleanser นะคะ ถ้าเป็นผิวมันนะคะ ให้ใช้ cleanser เซรั่มนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่ สาม ก็ให้เริ่มใช้ตัว Flawless Skin Brightener แล้วก็ตามด้วยตัว Daily Moisturizing Complex นะคะ ครบ หนึ่ง เดือนก็ให้ใช้ตัว Advanced Night Repair ได้เลยนะคะ สำหรับผิวแห้งนะคะ สามารถใช้นะคะ Flawless Skin Brightener ในสัปดาห์ที่สองนะคะ ควบคู่กับการใช้ Daily Moisturizing Complex ในสัปดาห์ที่สอง เช่นกันนะคะ เพื่อเป็นการปรับสภาพผิวควรใช้ตามขั้นตอนที่แนะนำนะคะ